สวัสดีเพื่อนๆ ป้านัทเดินออกไปข้างนอก ฝนก็จะตก แต่ก็รีบนะ รีบไปรีบกลับ จะไปซื้อของซะหน่อย อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ มาดูก่อนออกมาจากบ้านเนี่ยนะ 6 องศานะ ไม่มีแดดนะ ถ้าป้าไปเช้าวันนี้ฝนจะตก ป้าต้องรีบ หลบรถก่อน รถเขาสวนมา ต้องหันกล้องหนี เดี๋ยวไปโดนเขา กฎหมายแรงนะ ไม่เหมือนบ้านเรานะ อยากถ่ายตรงไหนก็ถ่าย ที่นี่ไม่ได้ ก็หิมะหมดก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แตกยอดกำลังสวยเลย เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ่ายกล้องหน้ามันไม่เหมือนถ่ายกล้องหลังเนาะ และป้าก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขากลับกล้องได้ป่ะเวลาเราถ่ายวิดีโอแบบเนี้ย แค่นี้ก่อนนะ เดินไปถ่ายไปหอบ